무의미한 하루에 익숙해질 때 지쳐있을 때쯤에 난 yeah, 눈 감고 널 상상해.
ตอนนี้เรากำลังนั่งรถจะไปวัดค่ะ วัดอะไร วัด UUBAA
오늘 햇살에 비친 널 보네
นี่มีวิวด้วย
가슴에 태양을 심어주네. Oh, 오늘은 너와 나 둘이서 함께해. 내 옆에 있어
โอ้ สวยมากเลย นี่ไม่สวย <laughs> ข้างนอกสวยกว่า เป็นเขาซ้อนเขานะคะ
ซ่อนเขาแล้วเราอยู่ไหน
นี่สวยมากสวยมากสวยมากเลย
สวยมากเลย
เออกลับไปดูวิวดีกว่าค่ะ โอเค ชมวิวรอบเกาะกันอยู่นะคะ โอ้นี่ดีนี่ดี ฮัลโหล เรากำลังจะลงรถนะคะ ถึงวัดแล้วเดินตรงไปค่ะ แล้วก็ วัดอยู่ไหน วัดอยู่นู่น วัดอยู่ข้างหลังนู่น
อยู่ไหน วัดอยู่นี่
วัดอยู่นี่นะ แดดร้อนมาก นี่คือวัดนะคะ โอเค เราหาทางขึ้นวัดกันก่อน
แต่ไม่ใช่กระสุน นี่คือ ทะเลสาบค่ะวิวสวยมากๆแต่แดดแรงมากกว่า แล้วก็ฝั่งตรงข้ามจะเป็นวัดเหวินอู่ ซึ่งจะมีสิงโตสองตัว ถ้าจำเป็น
<laughs>
เป็น God of Wealth
ก็ ตรงนี้นะคะ จะเป็นบันได 366 ขั้น ให้เราเขียนคำอธิษฐานแล้วก็แขวนตามวันเกิดของตัวเอง โดยเริ่มจาก 31 ธันวายาวลงไปถึงต้นปีนะคะ ใครเกิดวันที่ 1 ธันวา เอ้ย 1 มกราก็จะต้องเดินลงไป 366 ขั้น เพื่อแขวนคำอธิษฐาน โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปในวัดกัน ตามไปเลย
อากาศเย็นอยู่นะ
อากาศเย็นแต่แดดร้อนอะ คือตอนโดนแดดก็ดี ข้ามถนนไม่ตรงทางม้าลายด้วย ทางม้าลายอยู่นู่น ข้ามตรงนี้ แต่ข้ามม้าลายอยู่นู่น วัดแล้ว มีสิงโต โอเค เข้าไปข้างในกัน ไม่ได้สูงมาก
ตอนนี้เราก็อยู่ในตัววัดกันแล้วนะคะ ก็ในตัววัดก็จะมีให้ไหว้ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ มีให้ซื้อเครื่องรางเพื่อเอาไปแขวนข้างล่าง
โดยที่ CMC อันนี้จะเป็นแบบหยิบ
ไม่ต้องเขย่าให้เหนื่อย
เป็นแบบหยิบนะคะ เราก็ค่อยถามจริงหรือถูก
ค่ะ มังกร
มังกร
นี่คือกระดิ่งนะคะอันละ300 เหรียญ ก็ให้เขียนชื่อแล้วก็เอาไป
จริงๆมีให้เลือกสี่อย่างว่าจะเอาเรื่องอะไรของเรานั้นได้เลือกร่ำรวยเงินทองนะคะแล้วก็
เขาเป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวย
เขียนชื่อของคนในครอบครัวไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไปแขวนที่บันไดข้างล่างกัน
นี่ก็เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะเอาไว้ขอพรแล้วก็ต้องโยนเหรียญให้เข้า
ขอพรก่อน
เข้าไหม
<laughs> ไม่เข้าค่ะ สวัสดีค่ะ เสียใจด้วยนะคะ
ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
เอาไหม
เหรียญ10เลย
เอ้ย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านอาหารกันแล้วนะคะ จริงๆร้านอาหารร้านนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาเลยแต่ว่าเจอแล้วก็เห็นว่าคนเยอะก็เลยลองเข้ามาดู แล้วก็คือหน้าตาอาหาร น่ากินอยู่ค่ะ
อันนี้เป็นอะไรคะ
ไก่ต้ม
นี่เป็น
ผักผัด แล้วก็อุด้งแล้วก็หมูสับราดข้าวข้าวหน้าหมูสับ
อูด้ง ข้าวหน้าหมูสามชั้น
ชิมอะไรก่อน
ซุปแล้วกัน ร้อนค่ะ ก็จืดไปนิดนึงแต่ก็อร่อยดี อร่อย
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
หมูสามชั้นแบบมันแบบ
อร่อยค่ะ ส่งของ ผักไปใหญ่มาก โอ้โห ถ้ากิน ดีงาม ไก่ กินกับน้ำจิ้ม อะไรสักอย่างหนึ่ง หน้าตาจริงจัง หน้าตาจริงจังกับการหั่นไก่
เย็นเหรอ
โอเคไหม
โอเค ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะมาต่อกันที่ชานมไข่มุก ก็สั่งแบบหวานครึ่งนึงไปแล้วก็น้ำแข็งครึ่งนึงในราคา50 บาท เอ้ย50เหรียญ
นี่เขากำลังทำอยู่
อยู่ในร้านเดียวกับร้านอาหารที่เรากินเลย
ร้านข้างๆเป็นร้านอาหาร
อ่ะ อร่อยไหม หวานไหม
ไม่ค่อยหวาน
ไข่มุกเป็นยังไงบ้าง
ไข่มุก นิ่มๆไม่ค่อยหนึบแต่ว่านิ่มมากๆนี่คือร้านขนมนะคะ วันนี้เรามาอุ้ยน้องมา นี่มีขนมเค้ก ราคาดีมากๆเลย ว้าย
น่ากินมากมีชีสด้วย น่ากินมากลองสั่งเลย ทานไข่นะคะครัวซองอันนี้25
อะไรกี่บาทคะ
บาท อันนี้14 บาท แล้วก็อันนู้นจะสั่งอันนู้นน่ากินมากเลย
ยังคงชานมไข่มุกเหรอ <laughs> เพิ่งกินมาเมื่อกี้
นี่ เรามาชิมชานมไข่มุกอีกร้านหนึ่งนะคะ อันนี้ในรูปน่ากินมากเลย อันนี้มันเหมือนจะเป็นนมเฉยๆ ไม่ใช่เป็นชานมเหมือนร้านที่แล้ว ไข่มุกอร่อยเหมือนกันเลยอ่ะ นุ่มๆหนึบๆ แล้วก็นมเนี่ยเป็นเหมือนนมจืดหน่อยๆ แล้วก็ไข่มุกอ่ะจะหวานเหมือนกัน อร่อย แล้วก็ร้านนี้ที่พุ่งเข้ามาเพราะว่านี่ มีทาร์ตไข่ด้วย มาลองชิมกันดีกว่า
อืม
กรอบมาก อร่อย ไม่หวานด้วย แล้วก็ แป้งมันกรอบมาก กินข้างในนุ่มมาก ดี ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้น cable car กันนะคะนู่นเลยเห็นไหม เราจะขึ้นไปบนเขานะคะ ตามมาเลย บน cable car สมาชิกนี้เป็นคันของเราทั้งหมดเลยนะคะ ฝั่งนู้นเป็นยังไงบ้างคะ
ยังสดใสเป็น bubble bee ยังนั่ง bubble bee อยู่
นั่ง Bumblebee นะคะ กำลังจะขึ้นไปบนเขา บ๊ายบายเขาบ๊ายบายเราด้วยอ่ะ <laughs> เราก็บ๊ายบายเขานะคะ จริงๆมันจะมีลำธรรมดากับลำที่เป็นคริสตัลนะคะ อันนี้คือลำธรรมดาพื้นเป็นพื้น เดี๋ยวขากลับเราจะลองนั่งแบบ คริสตัลนะคะ ที่พื้นจะเป็นกระจกใสดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เรากำลังจะกลับกันแล้วค่ะ
ซึ่งตอนแรกจะรอคริสตัลแต่เขาปิดแล้วเลยได้เดคูล่าเหมือนเดิมนะคะ พื้นไม่ได้เป็นพื้นใสแล้ว โอเค ขึ้น cable car กัน
สีเหลืองเหมือนเธอ
เฮ้ย Bumblebee เหมือนเดิมเลย นี่มันคันที่เรามานี่นา
ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรืออีเทาค่ะ เราจะไปหาอะไรกินกันที่ตลาดค่ะ ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ท่าเรือเป็นแบบวิวถ่ายรูปนะคะ เราจะไปถ่ายรูปกันตรงนั้น
มีน้องกบ กบ
ฮัลโหล กำลังจะขึ้นเรือแล้วค่ะ
เรามาซื้ออะไรคะ
ไข่ต้มชา มีเห็ดด้วย
นี่เดี๋ยวเราจะลอง
เนี่ยราคาไม่แพงเลยลูกละ13
กินกันนะคะ
บาท
โอเค
สองอัน40ก็ปอกเปลือกไข่เสร็จแล้วค่ะ ออกมาเป็นอย่างนี้
มีลาย
มีลายเก๋ๆเหมือนไข่ไดโนเสาร์
อ่ะ
ก็เค็มๆหอมๆ อารมณ์คล้ายๆไข่พะโล้นิดนึงแต่ว่า หอมหอมแบบหอมกลิ่นแปลกๆแต่ว่าก็หอมอ่ะ ก็มาถึงมื้อเย็นของวันนี้กันแล้วค่ะ ก็เต้าหู้ อร่อยแบบว่า ต้องกินกับข้าว
ป้า
น้ำปลา
ไม่รู้เหมือนกัน
อืมปลา อืม
เป็นไงจืดไหม
จืดนิดนึง
หน้าตามันละจืดๆเนาะ
จืดนิดนึงแต่ว่าผักกรอบอยู่
อืมผักสดมากอร่อย
อันนี้คือ ซี่โครงหมูผัดเปรี้ยวหวาน ควันแบบโอ้
เพิ่งขึ้นจากเตาเลย
อร่อยเลย
รสชาติเป็นไงบ้างเห็นอร่อยทุกอย่างเลย
รสชาติเหมือนข้าวผัดเปรี้ยวหวาน
ยังไม่มีอะไรที่ไม่อร่อยเลยอ่ะอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ
เป็นคนทานง่ายกินง่ายอยู่ง่าย
ร้านนี้ดีจริงๆทำอะไรก็อร่อย
อืมรสชาติ
อันนี้คือคล้ายๆกุ้งผัดพริกไทยเป็นแบบเป็นกุ้งตัวเล็กๆเนี่ยเขาให้จิ้มกับอันนี้น่าจะเป็น
พริกไทยมันเป็นเมนูขึ้นชื่อของที่
พริกไทยที่มีเกลือนิดหน่อย
Sun Moon Lake นะคะแบบมาต้องกิน รสชาติเป็นไงทำไมขมวดคิ้ว
เหมือน กุ้งแห้ง ที่จิ้มกับเกลือกับพริกไทย
<laughs>
คือต้มจืดเห็ดใช่ไหม
แล้วก็หมูสับอะไรประมาณนี้
ก็มีหมู
อืม
กินหมูแล้วกัน เราชอบกิน มีขิงด้วยอ่ะ จืด
เป็นไงบ้าง
สนิท
จืดมาก
สนิทเลย อันนี้ก็ชานมไข่มุก แต่อันนี้เป็นชาเขียว
แก้วที่
แก้วที่ 3
3 ของวันนี้แล้วนะคะ แก้วน่ารักมาก หมุนแก้วมาดู นี่เป็นไงมั่ง เป็นชาเขียวไหม
ไข่มุกหวานแต่ว่าตัวชาเขียวแบบไม่หวานเลยอ่ะ แต่ว่าหอม
เป็น
ไข่มุกหนึบๆแต่ว่าหวาน
ชาเขียวนม
หอมปะ อ๋อเหรอ
เราสั่งว่า less เอ้ย half sugar แล้วก็
No ice
no ice เพราะว่าอากาศหนาวมาก เป็นไง
ไข่มุกไม่ค่อยนุ่มเท่าอันเมื่อเช้า
น้ำ
น้ำก็จืดเหมือนเมื่อเช้า
เรามาร้านนี้อีกรอบนึงนะคะ เพื่อซื้อ เค้กมันน่ากินมากเลย เค้กช็อกโกแลตกับอันนี้เป็นชีสเค้กนะคะ กล่องก็น่ารักมาก กล่องน่ารักมาก so cute อ่ะ เป็นคุณซันตาคลอสนะคะ แล้วก็มีต้นคริสต์มาสด้วย cute มากๆ
ดูเค้ก เค้กราคาไม่แพงด้วยนะ แต่เดี๋ยวต้องลองชิมก่อน ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า พึ่ง